Instant Millionaires เศรษฐีชั่วพริบตา Max Gunther เขียน EP สอง สอง ตำนานรุ่นเก่า ส่วนใหญ่ของคนที่คุณจะได้พบในหนังสือเล่มนี้ ประสบความสำเร็จอย่างฉับพลันเมื่อไม่นานมานี้เอง พวกเขารุ่งเรืองขึ้นมาจากไม่มีอะไรเลย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา นั่นทำให้พวกเขามีความน่าสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะพวกเขาคือหลักฐานที่มีชีวิต ที่แสดงให้เห็นว่าสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนั้น มันไม่ถึงขั้นไม่พึงประสงค์อย่างที่เห็นกัน พวกเขาก็เหมือนพวกเราที่ต้องดิ้นรนไปกับความป่วยไข้ทางสังคมและเศรษฐกิจ ที่รุมเร้าอเมริกาและประเทศที่เจริญแล้วประเทศอื่นๆ พวกเขาก็เหมือนทุกคนที่ต้องเผชิญกับภาวะทุกอย่างสูงเกินไปในปลายศตวรรษ ที่มีทั้งสินค้าราคาสูง อัตราภาษีสูง อัตราดอกเบี้ยสูง ค่าแรงสูง และความไม่พอใจสูง แต่พวกเขาเอาชนะความสูงเกินไปเหล่านั้นด้วยการไปให้สูงกว่า ซึ่งแค่เหตุผลข้อนี้ข้อเดียว ก็ทำให้เรื่องราวของพวกเขาสร้างกำลังใจได้อย่างมากมายแล้ว แต่ก็มีความเห็นแย้งที่สวนมา ซึ่งสรุปได้เป็นคำพูดที่คนมองแต่ด้านลบชอบพูดว่า มาง่าย เดี๋ยวก็ไปง่าย คนรวยเร็วเหล่านี้ยังไม่มีเวลามากพอที่จะพิสูจน์ความยั่งยืนของตัวเอง แม้ส่วนใหญ่จะดูมีความมั่นคงดี แต่ใครจะรับประกันได้ล่ะ เป็นที่เข้าใจได้ว่า ในอนาคตอันแสนโหดร้าย จะมีคนในนั้นที่ตกต่ำด้วยความเร็วไม่ต่างจากตอนนี้ขึ้นมา ยกตัวอย่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ กับบรรดากระต่ายตัวใหญ่ในวอลล์สตรีท เมื่อตลาดหุ้นดิ่งต่ำสุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ อันเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแย่สุดๆ ตอนนั้นเต่าที่เชื่องช้านั่งยิ้มอยู่บนบัญชีออมทรัพย์ของตัวเอง ในขณะที่ผู้จัดการกองทุนรุ่นใหม่ไฟแรง นั่งจับคู่ทางธุรกิจและผู้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วรายอื่นๆ ต่างตกสวรรค์ลงมาในทันใด ในระหว่างที่พวกเขาร่วงหล่นลงมานั้น ก็มีเสียงตะโกนออกมาไกลๆว่า เราจะกลับมา แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้กลับมาหลังจากนั้น ด้วยความจริงอันน่าเศร้านี้เอง ทำให้มันดูเหมือนเป็นความคิดที่ดี แต่จะต้องแสดงให้เห็นตั้งแต่ต้นว่า มาง่ายไม่จำเป็นต้องไปง่ายเสมอไป นั่นอาจทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นก็ได้ ดังนั้นเราจะมาดูเรื่องราวของความสำเร็จชั่วพริบตาในอดีต ที่ยังยืนยงอยู่จนถึงทุกวันนี้ พ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ แอรอน มอนโกเมอรี วอร์ด ผู้ซึ่งไม่ชอบชื่อต้นของตัวเอง และแทบไม่เคยใช้มันเลย เป็นเด็กนิวเจอร์ซีย์ที่เริ่มต้นทำงานหาเงินด้วยการเป็นพนักงานขายในช่วงทศวรรษ หนึ่งแปดหกศูนย์ เขาทำงานให้กับบริษัทค้าส่งและขนส่งหลายบริษัท ที่ต้องเดินทางไปทั่วทั้งตอนใต้และตะวันตกกลาง เพื่อขายเครื่องมือ เครื่องครัว และสินค้าอื่นๆให้กับร้านค้า เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีอัธยาศัยดี เขาชอบพูดคุยกับเจ้าของร้าน ชาวนา และใครก็ตามที่เขาพบระหว่างทาง ซึ่งทุกคนล้วนบ่นเรื่องความแพงของสินค้าที่พวกเขาซื้อกับพนักงานขาย นั่นทำให้วอร์ดเริ่มคิด ชุมชนในชนบทส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาพนักงานขายในการซื้อสินค้าแทบทุกอย่างจากโลกภายนอก และพนักงานขายโดยทั่วไปก็ได้รับส่วนแบ่งไม่น้อยจากสินค้าที่ขายได้ รวมไปถึงคนกลางในระดับอื่นๆ ที่อยู่ระหว่างพนักงานขายกับผู้ผลิตสินค้า วอร์ดเกิดสงสัยขึ้นมาว่า แล้วถ้ามีคนกลางเพียงคนเดียว และคนกลางนั้นไม่มีต้นทุนการเดินทางล่ะ ถ้าเขาจะขายและส่งสินค้าทางไปรษณีย์ล่ะ ความสำเร็จชั่วพริบตาได้เกิดขึ้นแล้ว วอร์ดไปที่ชิคาโก และใช้เงินออมที่มีไม่มากเปิดบริษัทขายสินค้าทางไปรษณีย์เป็นบริษัทแรกๆของประเทศ เขาตั้งกฎขึ้นมาว่า เขาจะซื้อสินค้าจากผู้ผลิตเท่านั้น และจะขายสินค้าให้กับผู้บริโภคเท่านั้น โดยไม่มีผู้จัดจำหน่าย ร้านค้าปลีก หรือคนกลางอื่นๆขั้นกลาง ยิ่งไปกว่านั้น วอร์ดยังประกาศว่าเขาจะขายสินค้าให้เฉพาะสมาชิกองค์กรร่วมมือของชาวนาที่มีชื่อว่า Patron of Husbandry หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันในนาม National Grange เท่านั้น กฎข้อหลังสุดนั้นดูประหลาดในสายตาเพื่อนนักธุรกิจในชิคาโกของวอร์ด เพราะพวกเขาคิดว่ามันเป็นการจำกัดตลาดโดยไม่จำเป็น แต่วอร์ดรู้จักสหายในชนบทของเขาดี กล่าวคือ พวกเขามีความใกล้ชิดกัน แม้จะมีบ้านอยู่ห่างกันก็ตาม พวกเขาไม่ไว้ใจคนภายนอก โดยเฉพาะคนจากในเมือง การจำกัดการขายของเขาให้เฉพาะคนกลุ่มนี้ และปล่อยข่าวนี้ออกไป ทำให้วอร์ดกลายเป็นพวกเดียวกับคนเหล่านั้น เป็นสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่ม ซึ่งในความเป็นจริง เขาก็สมัครเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของ The Grange ด้วย เพื่อการเข้าถึงข้อมูลชื่อและที่อยู่ของสมาชิก เขาคาดการณ์ว่าเกษตรกรจะภักดีกับเขาและซื้อสินค้าจากเขา ด้วยเหตุผลเดียวคือ เพื่อต่อต้านพวกคนกรุงที่ไว้ใจไม่ได้ และเขาก็รู้ด้วยว่าราคาสินค้าของเขานั้นต่ำกว่าราคาที่พนักงานขายขายอยู่มาก แคตตาล็อกชุดแรกของ Montgomery Ward and Company เป็นกระดาษแผ่นเดียว สี่ปีต่อมามันกลายเป็นหนังสือหนา หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า และแอรอน มอนโกเมอรี่ วอร์ดกลายเป็นเศรษฐี ชายผู้ขายรู เรื่องราวของเหล่าบรรดาคนเร็วๆของเราจะแสดงให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนปิ๊งไอเดียคนแรก ถึงจะติดกลุ่มกับเขาด้วยก็ได้ ในหลายกรณีที่คนแรกเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเจ้าของไอเดียนั้น กลับยังคงเป็นคนที่เชื่องช้า และเลือนหายไปในกาลเวลาโดยไม่มีใครรู้ และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ตกอยู่กับคนที่มาทีหลัง ผู้ซึ่งเห็นศักยภาพของไอเดียนั้น ผู้ซึ่งต่อยอดมัน และผู้ซึ่งเติมองค์ประกอบที่เป็นแรงขับเคลื่อนมัน และทำให้มันเดินหน้าได้ เหตุการณ์เช่นนี้ปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเราขอตั้งชื่อให้มันว่าปรากฏการณ์คนที่สอง เราจะพยายามลงรายละเอียดของเรื่องนี้ในภายหลัง แต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องราวของบุคคลที่เป็นตำนานของปรากฏการณ์คนที่สอง ที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก เขาคือเอ็ดเวิร์ด จอห์น โนเบิล ตำนานเริ่มต้นเมื่อต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ กับชายคนหนึ่งชื่อ คาร์เรนซ์ เคลน เคลนคือคนแรกหรือคนที่ไม่ได้อะไร เขามีโรงงานเล็กๆ ที่ผลิตขนมอยู่ในคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ ธุรกิจหลักของเขาคือขนมที่ทำด้วยช็อกโกแลต แต่ก็มีงานรองเป็นผู้ผลิตลูกอมรสมิ้นท์ด้วย และด้วยความที่ไม่มีพื้นที่และอุปกรณ์ เขาจึงว่าจ้างผู้ผลิตยารายหนึ่ง ให้ปั๊มลูกอมมิ้นท์เป็นรูปร่างอย่างที่เขาต้องการ แต่ด้วยปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย ทำให้ผู้ผลิตยาพบว่า ลูกอมจะถูกปั๊มออกมาอย่างสวยงามได้ หากมีการเจาะรูที่ตรงกลางด้วย ซึ่งรูปทรงของลูกอมสีขาวที่มีรูตรงกลางนี้ ทำให้ไม่ต้องคิดมากเวลาตั้งชื่อ เคลนเรียกมันว่า Life Saver ห่วงยางช่วยชีวิต ผู้เฒ่าคลาร่าเคลน ผู้น่าสงสารไม่รู้เลยว่า เขากำลังนั่งอยู่บนเหมืองทอง แต่กว่าจะรู้ก็สายไปเสียแล้ว ในขณะเดียวกัน มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ เอ็ดเวิร์ด จอห์น โนเบิล กำลังทำงานในธุรกิจโฆษณาในนิวยอร์ก วันหนึ่งก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่นาน เขาเห็น Life Saver ของเคลนแถวหนึ่งในร้านค้าในนิวยอร์ก เขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน จึงซื้อมันมาด้วยความอยากรู้ เขาลองชิมและชอบมัน แล้วก็ยังทึ่งไปกับรูปร่างและชื่อของมันอีกด้วย เขาแปลกใจว่าทำไมถึงไม่มีคนรู้จักมัน แต่ด้วยความเป็นคนโฆษณา เขารู้ว่าเพราะอะไร Life Saver จะต้องมีโฆษณา เขาจึงนั่งรถไฟไปคลิฟแลนด์ พร้อมไอเดียของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่จะไปเสนอเคลน ปรากฏว่าเคลนไม่สนใจ หนุ่มน้อยโนเบิลพยายามอธิบายอย่างเต็มที่ เขาบรรยายถึงรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์และรสชาติที่น่าติดใจของไลฟ์เซเวอร์ เขาวาดภาพความร่ำรวยที่อาจมาถึงคาร์เลนส์เคลน ถ้าเขาให้มีการโฆษณา สุดท้ายเคลนเริ่มไม่พอใจ และพลั้งปากเอ่ยคำพูดที่ทำลายตัวเอง ถ้านายคิดว่าไลฟ์เซเวอร์เจ๋งมากแล้วก็ ทำไมนายไม่ผลิตมันซะเองเลยล่ะ โนเบิลรวบรวมสติหลังจากตกใจ เขาถามซ้ำและพบว่าเคลนหมายความตามนั้นจริงๆ ผู้ผลิตขนมแห่งคลีฟแลนด์ยินดีขายสูตรและสิทธิ์ทั้งหมดของไลฟ์เซเวอร์ให้ในราคาไม่กี่พันเหรียญ ราคาที่ตกลงกันในท้ายที่สุดคือ สองพันเก้าร้อย เหรียญ โนเบิลลงทุนด้วยเงินของตัวเองส่วนหนึ่ง และให้เพื่อนคนหนึ่งลงทุนส่วนที่เหลือ คาร์เรนซ์ เคลน รับเงินก้อนนั้นไป และใช้ชีวิตด้วยความเสียดายหลังจากนั้น เพื่อนของโนเบิลเป็นหนี้จากการลงทุนของเขา แต่เขาไม่มีวันเสียใจเลย เพราะเมื่อตอนที่เขาขายสิทธิ์ออกไปในอีก สิบสอง ปีต่อมา เขาจากไปพร้อมกับผลกำไรที่มากกว่า สองแสนเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะบางอย่างในไลฟ์เซเวอร์ ที่โดนใจชาวอเมริกันอย่างรวดเร็วและรุนแรง บริษัทตั้งใหม่เล็กๆของโนเบิลไม่ต้องผ่านอุปสรรคอันหนักหน่วงและยาวนานอย่างที่บริษัทใหม่ต้องประสบ มีเพียงปัญหาในช่วงเริ่มต้นไม่กี่เรื่องเท่านั้น ข้อที่ยากที่สุดเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์ จากเดิมที่เครนใช้กระดาษแข็งทำเป็นทรงกระบอก ซึ่งเมื่ออยู่บนชั้นวางนานๆ มันก็จะดูซึมน้ำมันมิ้นท์และทำให้ไลฟ์เซเวอร์จืดลง โนเบิลทดลองอยู่สักพัก เขาจึงเกิดไอเดียว่าจะห่อขนมนั้นด้วยแผ่นดีบุก และสวมปลอกกระดาษทึบอีกชั้น แบบเดียวกับบรรจุภัณฑ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เมื่อแก้ปัญหานั้นได้แล้ว โนเบิลก็ดึงความสามารถด้านโฆษณาของตนออกมาใช้ เขาหวนนึกถึงความรู้สึกตอนที่หยิบไลฟ์เซเวอร์ขึ้นมาเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็มองออกว่าโดยมากแล้ว มันจะขายได้จากความอยากรู้ของคน เขาจึงออกแบบชั้นวางพิเศษที่ร้านค้า ร้านอาหาร บาร์ และสถานที่อื่นๆ สามารถตั้งมันไว้ใกล้กับเครื่องคิดเงิน เขาตั้งราคาที่ชิ้นละ ห้า เซนต์ ตอนแรกเขาขายไลฟ์เซเวอร์ให้กับบาร์ต่างๆทั่วนิวยอร์กซิตี้ ที่ลูกค้าของบาร์มักต้องการสิ่งที่จะช่วยกลบกลิ่นเบียร์และวิสกี้ และภายในไม่กี่สัปดาห์ โนเบิลก็ได้รับคำสั่งซื้อซ้ำ จากนั้นเขาก็นำมันไปเสนอกับ United Cigar Store ซึ่งมีร้านค้าในเครือมากกว่า หนึ่งพัน ร้านทั่วประเทศ พอเริ่มมีรายได้ โนเบิลก็ใช้มันไปกับการโฆษณาในหนังสือพิมพ์และนิตยสาร กระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดสังคมจึงติดใจไลฟ์เซเวอร์อย่างมากมายและรวดเร็วขนาดนั้น เพราะรสชาติหรือ อาจจะใช่ แต่ก็มีขนมรสมิ้นท์อื่นๆในท้องตลาดที่มีรสชาติใกล้เคียงกัน หรือเป็นเพราะรูปทรงที่แปลก หรือเพราะขนาดที่พกพาง่าย หรือเพราะบรรจุภัณฑ์ที่ฉีกออกแล้วพับกลับและเก็บใส่กระเป๋าได้ ไม่มีใครมีคำตอบที่แน่ชัด แต่ความจริงก็คือ ไม่ช้าไม่นาน ไลฟ์เซเวอร์ก็กลายเป็นขนมแข็งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก และภายในเวลาไม่กี่ปี ทุกๆห้าปอนด์ของมิ้นท์และกลิ่นผลไม้ที่มีขายในอเมริกา จะมีสี่ปอนด์ในนั้นเป็นไลฟ์เซเวอร์ สี่ปีหลังจากจ่ายเงินให้คาเลนเคลน สองพันเก้าร้อย เหรียญ เอ็ดโนเบิลก็กลายเป็นเศรษฐี ชายผู้สร้างเกมของตัวเอง ชาลส์ แดโร เป็นวิศวกรความร้อนอายุ สี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่ในเยอรมันทาวน์ รัฐเพนซิลเวเนีย เมื่อปี หนึ่งเก้าสามสาม ช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี และแดโรก็ไม่มีงานที่มั่นคงมา สาม ปีแล้ว ภรรยาของเขากำลังจะมีลูกคนที่สอง แดโรทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อให้ยังคงมีเนื้อและมันฝรั่งวางอยู่บนโต๊ะอาหาร เขาฉาบปูน ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และแม้แต่พาสุนัขของผู้มีฐานะไปเดินเล่น แล้วจู่ๆเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย โดยทำให้ชีวิตของเขาพุ่งทะยานขึ้นราวกับติดจรวด เรื่องราวของชาลส์ แดโรนั้นประหลาด เพราะมันไม่ได้ให้ข้อคิดอะไร และไม่ได้สะท้อนถึงสัจธรรมอันลึกซึ้งเกี่ยวกับความสำเร็จอันใดเท่าที่ผมนึกออก ทั้งที่ผมอยากให้มันเป็น เพื่อจะได้เล่าเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น เรื่องราวที่ดีควรมีจุดเน้นบางอย่าง มีแนวเรื่องเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับความมุ่งมั่นและการทำงานของคน หรือความรัก หรือความเกลียด หรืออะไรสักอย่าง แต่เรื่องนี้ไม่มีจุดให้เน้น มันเป็นแค่เรื่องของคนคนหนึ่งซึ่งเคยยากจน ที่เกิดมีไอเดียล้ำเลิศ แล้วก็รวยขึ้นมาในทันใด ถ้าคุณอ่านเรื่องนี้ด้วยความคาดหวังว่าจะได้เลียนแบบชาลส์ แดโรผู้โชคดี คุณคงต้องผิดหวัง เพราะมันไม่มีวิธีเค้นไอเดียดีๆให้ออกมาได้ ถ้าคุณอยากปิ๊งไอเดียได้อย่างชาลส์ แดโร สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือ จงทำงานประจำวันของคุณต่อไป แล้วภาวนาว่าจะมีสักวันที่ไอเดียนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวนี้ไม่แสดงถึงสิ่งใด ยกเว้นภาษิตโบราณที่ว่า คุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านไป นั่นอาจเป็นภาษิตที่ดีที่ควรจดจำไว้ก็ได้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นพื้นฐานของการมองโลกในแง่ดีได้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกล้มเหลวเพียงใดในวันนี้ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น อาจมีโอกาสแห่งความโชคดีรอคุณอยู่ตอนนี้ ที่โชคชะตาจัดเตรียมไว้ให้คุณก็เป็นได้ ผมขอหยุดการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะมันไม่ได้พาเราไปถึงไหน เราจะย้อนไปถึงเรื่องราวของชาลส์ แดโร ผู้สำราญ แดโร ก็เหมือนชาวอเมริกันผู้มีรายได้ปานกลางอีกหลายล้านคนในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่บรรยากาศในบ้านเมืองยังดีอยู่ ที่เป็นนักลงทุนรายย่อยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ จากนั้นหุ้นจำนวนไม่มากที่เขาถืออยู่ก็ร่วงลงมาจนหมดในช่วงเศรษฐกิจพังทลายในปี หนึ่งเก้าสองเก้า จนถึงบัดนี้คือฤดูหนาวอันหนาวเหน็บของปี หนึ่งเก้าสามสาม ด้วยเวลาว่างที่มีมากมาย เขาฝันถึงชีวิตที่สบายขึ้นหากรวยขึ้นมาได้ ไม่ใช่รวยธรรมดาด้วย แต่เป็นอภิมหารวย เขาเล่นเกม จะเป็นยังไงนะ อย่างโดดเดี่ยว ซึ่งดูจะเป็นเกมที่เศร้าที่สุดในโลก เขาจินตนาการว่าหุ้นของเขาจะเป็นอย่างไรถ้าเขาเลือกทำสิ่งนี้ แทนที่จะเป็นสิ่งนั้น เขานึกภาพตัวเองหลุดออกจากช่วงเศรษฐกิจพังทลาย กลายเป็นเจ้าพ่อในวงการอสังหา แล้วเขาก็คิดต่อว่า คนอื่นก็น่าจะชอบเล่นเกมแบบนี้ด้วย ชนชั้นกลางแทบทุกคนไม่มีเงินในช่วงเศรษฐกิจพังทลายนั้น แดโรก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ที่คนไม่มีเงินจะรู้สึกสนุก ถ้าได้เล่นเกมที่พวกเขาสามารถจินตนาการว่าตัวเองมีเงินก้อนโตอยู่ในมือ อย่างน้อยก็เป็นการชั่วคราว เกมนี้อาจจะใช้แบงค์หนึ่งร้อยเหรียญปลอมก็ได้ มันเป็นเกมที่ต้องมีการซื้อ การขาย และการเช่าอสังหาริมทรัพย์ แดโรมีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อม อีกทั้งมีฝีมือในการประดิษฐ์สิ่งของอยู่แล้ว เขาเคยทำตัวต่อจิ๊กซอว์ และเกมอื่นๆเล่นเป็นครั้งคราว เขานั่งลงที่โต๊ะที่คลุมด้วยผ้ากันน้ำมัน แล้วลงมือร่างแบบของถนนและบ้านจำลอง โดยตั้งชื่อถนนตามที่มีอยู่จริงในแอตแลนติกซิตี้ มันเป็นเมืองชายหาดในนิวเจอร์ซีย์ ที่ซึ่งเขาชอบไปตอนวันหยุดสมัยที่มีเงินมากกว่านี้ เขาระบายสีแบบจำลองด้วยสีที่แจกให้ลองใช้ฟรีจากร้านค้าใกล้บ้าน จากนั้นเขาก็ได้เศษไม้ฟรีเช่นกัน จากโรงไม้แห่งหนึ่ง ที่นำมาแกะเป็นชิ้นเล็กๆแทนบ้านในเกม แล้วนำเศษกระดาษแข็งมาทำเป็นโฉนดที่ดิน ขณะนั้นเขาไม่ได้คิดจะทำเกมใหม่ที่ดูประหลาดนี้ออกมาขาย เขามองว่ามันเป็นแค่กิจกรรมฆ่าเวลาสำหรับครอบครัวและเพื่อนฝูงของเขาเท่านั้น แน่นอนว่าสมัยนั้นยังไม่มีโทรทัศน์ เมื่อมีอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างลูกเต๋าสองลูก เงินปลอมที่ยืมจากเด็กคนหนึ่งมา และกระดุมสีต่างๆที่ใช้เป็นตัวเดิน แดโร่กับภรรยาและเพื่อนๆก็สามารถใช้เวลายามเย็นและวันหยุดสุดสัปดาห์ไปกับการเล่นเกมนั้น พวกเขามีการปรับปรุงมาในระหว่างเล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกฎหรือเพิ่มความซับซ้อนต่างๆ สุดท้ายเกมนั้นก็กลายเป็นที่นิยมในหมู่เพื่อนบ้านแถบนั้น แดโรเรียกมันว่า โมโนโพลี เมื่อเวลาผ่านไป เพื่อนๆก็เริ่มมาขอให้เขาทำชุดเกมแบบนั้นให้บ้าง ซึ่งเขาก็ทำโดยคิดราคาต่างกันไป แต่อยู่ประมาณชุดละหนึ่งเหรียญ เริ่มมีการบอกต่อเกี่ยวกับเกมนี้ แล้วในไม่ช้าเขาก็ผลิตได้สองชุดต่อวันด้วยการทำมือ จากการโฆษณาที่เป็นการบอกต่อเท่านั้น เขาทำงานหนัก แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าการหาเงินเลี้ยงชีพด้วยการพาสุนัขออกไปเดินเล่น เมื่อแดโร่ทำเกมครบหนึ่งร้อยชุดด้วยมือของเขาเอง เขาก็รู้สึกเหนื่อย ในขณะที่คำสั่งซื้อหลั่งไหลเข้ามาจนเขาทำไม่ทัน เพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในธุรกิจการพิมพ์มาเสนอว่า จะช่วยพิมพ์ภาพใส่กระดานของโมโนโพลีให้ ซึ่งแดโร่ก็รับข้อเสนอนั้นด้วยความโล่งใจ ตอนนี้เขาเพิ่มกำลังการผลิตเป็นหกชุดต่อวันแล้ว และก็ยังทำไม่ทันอยู่ดี เขานำเกมนี้ไปให้ร้านค้าใกล้บ้านบางร้านดู รวมถึงห้างสรรพสินค้าบางแห่งในฟิลาเดลเฟีย ซึ่งร้านเหล่านั้นตื่นเต้นมาก เมื่อห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง สั่งซื้อเกมโมโนโพลีจากเขาไปจำนวนมาก เขาก็ตระหนักว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาโดยบังเอิญนั้น ได้เติบโตเกินกว่าที่เขาจะควบคุมมันได้ โมโนโพลีเกิดขึ้นมาเพียงไม่กี่เดือน แต่มันใหญ่เกินกว่าจะมาผลิตแบบบ้านๆแล้ว แดโร่จึงไปจดลิขสิทธิ์เกมนี้ และมอบหมายหน้าที่ในการผลิตทั้งหมดให้กับเพื่อนในธุรกิจการพิมพ์ผู้นั้น เมื่อไม่กี่เดือนต่อมา โรงพิมพ์ที่ว่าก็มีงานล้นเช่นกัน ขณะนี้ร้านค้าในฟิลาเดลเฟีย และเมืองอื่นๆพากันสั่งซื้อเกมนี้ทีละมากๆ ครั้งละ หนึ่งร้อย ชุด หรือ สองร้อย หรือ สามร้อย ร้านค้าไม่สามารถหาเกมขายได้ทันความต้องการของผู้ซื้อ ส่วนโรงพิมพ์ก็ผลิตเกมออกมาได้ไม่เร็วพอ ส่วนแดโร่ก็กำลังจมกองกระดาษที่เป็นเอกสารการส่ง การเก็บเงินและการสั่งซื้อ เขากำลังตกที่นั่งลำบากเสียแล้ว น้อยครั้งมากที่ธุรกิจเกิดใหม่จะเติบโตได้เร็วขนาดนั้น ถึงตรงนี้ แดโร่คิดว่าเขาต้องเลือกแล้ว เขาจะยืมเงินหรือขายสินค้าในสต็อกเพื่อระดมทุนมาสร้างโรงงานผลิตที่ใหญ่ขึ้น หรือจะขายลิขสิทธิ์เพื่อรับส่วนแบ่งให้กับบริษัทที่มีโรงงานอยู่แล้ว เขาอธิบายในภายหลังว่าในการตัดสินใจนั้น เขายึดหลักการต่างๆที่มีอยู่ในโมโนโพลีเป็นหลัก ซึ่งมันก็มีหลักสำคัญอยู่ข้อหนึ่งคือ คุณอาจเจอปัญหาหนักได้ถ้าขยายกิจการเร็วเกินไป ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเลือกไปคุยกับพาร์เกอร์บลาเทอร์ พาร์เกอร์บราเธอร์ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดสาม ที่เมืองซาเลม รัฐแมสซาชูเซตส์ บริษัทนี้คือผู้ผลิตเกมบนโต๊ะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แดโรคิดว่าหากจะมีใครสามารถผลิตและทำการตลาดโมโนโพลีได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วล่ะก็ ผู้นั้นก็คือ พาร์เกอร์บราเธอร์นั่นเอง พาร์เกอร์บราเธอร์ศึกษาเกมใหม่นี้อย่างละเอียด บริษัทนี้สามารถทำกำไรมาตลอด ด้วยการยึดกฎเกณฑ์ที่ระบุปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้ได้เกมที่ดีและไม่ดี อย่างกฎข้อหนึ่งที่บอกว่า เกมที่ดีควรเล่นง่าย หรืออีกข้อหนึ่งคือ มันไม่ควรใช้เวลาเกิน สี่สิบห้า นาที แต่โมโนโพลีกลับแหกกฎสองข้อนั้นอย่างรุนแรง รวมถึงกฎข้ออื่นๆด้วย พาร์เกอร์บราเธอร์สรุปว่าเกมนี้มีข้อบกพร่องโดยพื้นฐาน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ข้อ พวกเขาจึงปฏิเสธแดโร มันน่าเศร้า แต่ก็ต้องทำให้ธุรกิจที่เติบโตของเขาเดินหน้าต่อไป แดโรกลับบ้าน และออกคำสั่งให้โรงพิมพ์ผลิตเกมใหม่ ห้าพัน ชุด โดยมีข้อบกพร่องโดยพื้นฐานถึง ห้าสิบสอง ข้อ แต่คนก็ยังแย่งซื้อเกมนี้อยู่ดี เทศกาลคริสต์มาสของปี หนึ่งเก้าสามสี่ ใกล้เข้ามาแล้ว และเกมชุดใหม่ ห้าพัน ชุด ก็ถูกขายให้กับร้านต่างๆ ก่อนที่โรงพิมพ์จะเอ่ยคำปฏิเสธเสียอีก ทำให้แดโรต้องทำงานวันละ สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งสินค้าออกไปให้ทัน พาร์เกอร์บราเธอร์จับตาดูตลาดเกมใหม่ในร่มอย่างใกล้ชิดมาตลอด โดยเฉพาะในช่วงคริสต์มาส เมื่อสำนักงานใหญ่ที่ซาเลมได้รับรายงานความคลั่งไคล้เกมนี้จากทุกที่แล้ว บริษัทก็เริ่มคิดทบทวนว่า ที่ปฏิเสธแดโรไปนั้น เป็นการตัดสินใจถูกหรือไม่ ในรายงานของบริษัทเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีบันทึกไว้ว่า จู่ๆข้อบกพร่องโดยพื้นฐาน ห้าสิบสอง ข้อ ก็ดูไม่เลวร้ายไปเสียอย่างนั้น พาร์เกอร์บราเธอร์ ยอมรับความผิดพลาดของตนอย่างกล้าหาญ และตอนนี้พาร์เกอร์บราเธอร์ก็ติดต่อไปหาแดโร และเสนอสิ่งที่โฆษกของบริษัทเรียกว่า สัญญาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก้อนโต แดโรยอมรับข้อเสนอ เขาเซ็นเอกสารและไปพักร้อนทันที ด้วยความเหนื่อยอ่อนสุดขีด พาร์เกอร์บราเธอร์เริ่มโฆษณาประชาสัมพันธ์โมโนโพลีในระดับประเทศ จึงทำให้รู้ทันทีว่า สิ่งที่รับช่วงต่อจากแดโร คือการขึ้นหลังเสือดีๆนี่เอง เพราะในขณะที่ฤดูการขายช่วงคริสต์มาสของปี หนึ่งเก้าสามห้า กำลังใกล้เข้ามา บริษัทก็ได้รับโทรเลข สั่งซื้อเข้ามาอย่างท่วมท้น จนต้องยัดมันใส่ตะกร้าซักผ้าที่วางเรียงรายตามทางเดิน แผนกบัญชีก็มีงานล้นมือจนรับไม่ไหว จนทำให้พาร์เกอร์บราเธอร์ต้องขอความช่วยเหลือจากบริษัทบัญชีแห่งหนึ่งในบอสตัน ซึ่งพอเหล่าบรรดานักบัญชีได้มาเห็นตะกร้าซักผ้าเหล่านั้น พวกเขาก็ขอตัวกลับบอสตันทันที พวกเขาไม่ขอรับงานนั้นไม่ว่าจะจ้างเท่าไหร่ก็ตาม เหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนั้น ในรายงานของบริษัทบอกได้ว่า โมโนโพลีเป็น ปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพาร์เกอร์บราเธอร์ และมันยังคงขายดีไม่เลิก เรื่องราวของชาลแดโรยังไม่จบเพียงเท่านี้ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ